สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับมื้อนี้จะพากันขึ้นไปกินข้าวโฮมกันเด้อครับผมเฮียนใหญ่กับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับพี่น้องเนาะน้องแบ่งมารับแล้ว มื้อนี้ก็จะมีตัวเลขนำเสนอค่ำคืนนี้เด้อครับพี่น้องเป็นเลขบนอย่างเดียวครับผม แม่ FC อ่าเพิ่นส่งมาให้เด้อครับผมครับห้างวดติดเดินดีเอาจะคอยไปเบิ่งกันครับพี่น้องเนาะครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับน้ำเชียร์ครับผมน้องแบงค์ครับผม
<laughs>
ครับฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจในเด้อครับผม
ค่ะ
ครับจังใดก็ขอขอบพระคุณอ่าแม่ FC ทั้งสองท่านเด้อครับผมเพิ่นให้แนวทางมาครับไปรับชมรับฟังกันเลยครับ
ค่ะ
มืดจักหน่อยเด้อครับพี่น้องแพรลี่กับพ่อแพรลี่บาดนี้เอา
<laughs> เก่งค่ะ <laughs> โอ้ยดื้อพร้อม ยืนดีๆนะ
กินเขาวเฮียนใหญ่ครับผม
อ๋อค่ะท่านผู้ชมมาหอดเฮียนแม่ใหญ่แล้วค่ะ
ครับ
สิวุ่นวายจักหน่อยแล้วค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ ค่ะ โอ้สนามฟุตบอลเฮียนแม่ใหญ่ ค่ะ
สนามฟุตบอล
มากินข้าวเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ พูดแม่ใหญ่นั่ง
เขาน้ำกัน
มาหมดค่ะท่านผู้ชมพูดน่ะสำลีบ้าน <laughs>
สวัสดีครับ
อ่าไปรับชมรับฟังเลยเด้อครับพี่น้อง
ครับ
เพิ่นเปลี่ยนไปทิศทางอันนั้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ทงไฮ่ทงหน้าเนาะ
เอาให้ตรงหน้า
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ
ไป ค่ะ
ครับ
เอา
แกก็จะมี
เพิ่นก็ถ่ายให้เบิ่งหมดบรรยากาศ
ถ้าฝันดีก็จะลืมเด้อสำลีก็ได้
เออโอเค
ค่ะ
เอาส้มบรรยากาศ
เอ่อตัวเลข มื้อนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ที่เพิ่นส่งตัวเด่นให้เบิ่งมาหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
เบิ่งมาหลายงวดแล้ว มันก็เข้าแหมค่ะ
เอา
เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของผู้ใหญ่เพิ่นส่งให้น้ำเชียก็ขอขอบพระคุณที่เพิ่นกับเก่ามาเชียร์ขอบคุณที่เพิ่นส่งแนวทางให้เนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ครัวพร้อมค่ะท่านผู้ชมคิดอยากพากันอยากกินมื้อนี้ ฝนตกพร้อมมื้อนี้มาเฮียนแม่ใหญ่หมดซุคน
มาเด้อครับผมกินข้าวน้ำกัน มีหอดอัน มักดินฟ้าเนาะ
อืมบักรีบ
แม่น
มักดินฟ้าเฮียนสำลีพันบันหน้าเนี่ยนะครับผม
ฟาด เผาเผา
พูดนะพวกนี้แปลงลาบ ค่ะท่านผู้ชมมาเด้อค่ะท่านผู้ชม
มาเด้อครับผม
มามาเขาแรงค่ะ
เราเลี้ยงน้ำกัน
เขาแรงน้ำกันค่ะ
ตัวเลขน้ำบานครับผม
ค่ะ
มาตั้งนี้ได้อีลิลิ
อ๋อค่ะท่านผู้ชม ตัวเลข งามอยู่ดีค่ะท่านผู้ชม เลขบนอย่างเดียว เดินดีห้างวดติด FC ส่งให้ค่ะท่านผู้ชม ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเจ็ด ห้าหนึ่งค่ะ
ครับ
กลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชม อยู่ในนี่เพิ่นว่า มันต้องเข้า
ครับ
ตรงๆค่ะ
ตรงตรง
แต่ว่า
กันกลับนำ
อ่า แม่น
ครับ
ค่ะ กันกลับนำค่ะแล้วเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์กะร่วมวิเคราะห์ไปนำกันค่ะ
ครับน้ำเชี่ยตัดซอยครับผม
ค่ะตัดซอยกันค่ะ
วิเคราะห์ ครับ คิดถูกอะเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าเพิ่นก็เดินดีมาก
ค่ะ แม่นเพิ่นก็ปรึกษาพร้อม
แม่น
บัดนี้เพิ่นส่งตัวเด่นมาให้
ครับ
ก็พากันประกบคู่น้ำเชียร์ก็เอาตัวดับที่อาจารย์ที่เพิ่นอยู่ทางหลังเพิ่นส่งให้ ตัดออกตัดออกค่ะท่านผู้ชมที่เคยเฮ็ดให้ อ่าอยู่น้ำเชียร์ล่ะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่แหละครับผมแคปหน้าจอ
เลขส่วนมากสิติดหาดินี่ เนาะ
ติดหาอยู่หาตัวครับผม
พู้นน่ะ
ติดเจ็ดอยู่สามตัว
แต่ว่าเท่าที่ข้อยเฮ็ดมานี่บ่ค่อยเห็นติดหาเดะ บ่แน่เดะ เพราะว่า
<laughs>
เลขดัง มักสิลบมาจั่งซี้ล่ะ
ครับ
เนาะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับผม
ค่ะ
เอา
กลับด้วยเด้อค่ะกลับด้วย
กลับด้วยครับผม
ค่ะ เด่นประกบเด่น ผู้ใหญ่เพิ่นส่งให้
ครับ
น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ก็เลยมาประกบค่ะเก่ามาเชียร์เพิ่นก็อยากนำเสนอ
แมน
เพิ่นก็มีคือกันเพิ่นก็เอามาให้น้ำเชียร์เป็นแต่เป็นไปได้บ่น้ำเชียร์เอา เอามาให้แหน่ตัวประกบค่ะคุยกันค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียร์ก็เลยเฮ็ดซอยเก่ามาเชียร์ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะแคปหน้าจอเด้อค่ะ พี่น้องเลขผู้ใหญ่ไม่ประสงค์ออกนาม อ่า ศูนย์สองศูนย์สองสองศูนย์เนาะ
ครับผม
โอ้เพิ่นแม่นอีหลีเด้อค่ะ เดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิลงให้เด้อค่ะแม่นหยังน้อทางนั้นบาดนี้
มาเลยครับผมมาเลยกินข้าว
ค่ะ โอนพ่อใหญ่
บักพริกบานหอม
โอ
โอ้น้ำไส้
้
กินของกัน ครับขอ
โอ้ดีครับกินข้าวเด้อพ่อใหญ่ น้องแบงก็กิน
มาเด้อครับมาเด้อ เชิญแซ่บ
มีส่ำนี้ล่ะค่ะ
หอมบักพริกเนี่ย
ไปแม่เฒ่า
มาครับผมมากินข้าวน้ำกันก่อน
มาเด้อค่ะท่านผู้ชมกินข้าวแลงค่ะกินข้าวแลง
ครับ
นี่ล่ะครอบครัวน้ำเชียค่ะท่านผู้ชม มีเอี้ยผู้เดียวนี่ล่ะค่ะ นี่
เนี่ยสุดยอด
อันน้องแบงเป็นลูกเอี้ย อัน
ต้มเนี่ย
<laughs> น้องอูเจ้าคอยเป็นลูกน้ำเชียค่ะผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ทันรู้
อาบน้ำแล้วใช่ไหม
ฮะ
อาบน้ำแล้ว
โอ้อาบน้ำแล้วแพรรี่กับดุกดิก
เอาหมื่น เอานั่งดีๆนั่งดีๆล่ะนั่งดีๆนั่งดีๆ
<laughs>
นั่งดีๆลูก
กินข้าวค่ะท่านผู้ชมเนาะ
เอามาเด้อครับผม
มาเด้อครับเด้อ
ค่ะ
กินข้าวน้ำกันครับพี่น้อง FC ครับผม
โอ้น้องแบงคือคักคือแหน่แท้กินแหม
อาหารสดๆครับ
พู้นน่ะ โอ
นั่งลงอีหล่ะนั่งลง
้ ขาดเฮียนน้องพี่ คันอยู่เฮียนน้ำเชียจังค่อยอันนั้นค่ะท่านผู้ชม จังค่อยสิได้เห็น น้องพี่เขียดเลยบ่มากินข้าวนำ <laughs> เขียดแล้วแล้วค่ะเสี้ยนเลขอีหยังคือมาเขียดเร็วแถวบุญนั่นเนาะ
เดี๋ยวว่าเขาไม่เกี่ยว
<laughs> นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเลขบน ค่ะ
มันก็โยนไก่เลยน้ำใหม่
พิจารณาเบิ่งก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชมซ่อมเบิ่งเพิ่นก่อนค่ะ แต่ว่าเก่ามาเชียร์เพิ่นว่าเพิ่นไปสังเกตเบิ่งแล้วเลขเด่นเพิ่น อ่ามันประกบกันมันเข้าแต่ว่าได้หลายคู่บาดนี้เก่ามาเชียร์ก็เลยบอกน้ำเชียร์มาตัดให้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เลขงามอยู่เดิค่ะ ห้าเจ็ดนี่ก็งามเนาะค่ะท่านผู้ชม ห้าเจ็ด ห้าแปดนี่สิค่ะ ห้าเจ็ดห้าแปดห้าสอง นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ห้าเจ็ดห้าแปดห้าสอง ห้าศูนย์ แคปหน้าจอเด้อค่ะแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม
คือไม่ใช่สิงแต่เนาะ ญาติสอนกัน ไม่ใช่บุตรก็ไม่ใช่สิง
เอา เดี๋ยวปลาเล็กเก่ามาเชียร์ อ่าสิไปตามให้เด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวปลาเล็กเก่ามาเชียร์เพิ่นก็จะไปตามให้ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม เฮียนไก่วัดค่ะ โอ้คือมืดคักแท้วะ มืดคักเนาะ โอ้ยมืด เอ้าไฟอันนี้บ่ค่อยออกตัวนี่ ไฟวัดบ่ค่อยออกนี่เฮียนติดวัดค่ะท่านผู้ชม เฮียนแม่ใหญ่ติดวัดค่ะ
มองไฟนี่ต้อง
ไฟบ่ค่อยออก เอ้าบักลาอยากกินน้ำตัวนี่โอ้ขันน้ำเลย ป้า อันแพรรี่เด้ บัวนี่แล้ว
เอาไปเปิดหน่อยแม่ มาลงมามามา
เอิ้นเขามากันแน่เฒ่าเออปิดเทียนไว้บ้านนี้
ก็นั่งอยู่ซื่อๆแม่ก็ให้ดีเนาะ
บัวแล่นหน้าแล่นหลังอยู่ดื้อดื้อ
นาย
อืม
อ่าเขา
ตัวใหญ่พร้อม
ก็จะมาทางนี้ละ
อ๋อค่ะท่านผู้ชมไปกินข้าวเนาะค่ะ บ่ไปไสมาไสดอกค่ะท่านผู้ชมกัเอิ้นแต่พี่น้องกินข้าวเนาะคลิปบรรยากาศในครอบครัวเนาะ
ครับผม
ค่ะ เทิงพาไปเที่ยวแน่ เบิ่งตัวเลขค่ะ ไปจุดธูปกับเขาเนาะโอ้ย เขาเลขเล่าเนาะค่ะท่านผู้ชมอยู่อาศาลปู่หลุบค่ะ ศาลปู่หลุบจึงได้ไปเขา เก้าหกเนาะ ธูปน้ำเชี่ยไปเขาเลขเล่าค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าเดี๋ยว ปลาเล็กเก่ามาเชียร์เพิ่นสิลงให้ปลาเล็กเขาหยังเฒ่าของหั่นนี่
เขาหกครับ
อืม
เขาหก
แม่นอยู่บ่
เดี๋ยวผมตามให้ครับผม
พริกก็ พริก
เอาสำหรับคลิปนี้
ปลากับเพชร
ลาพี่น้องเนี่ย
แต่ว่ามันหอม
มาเด้อครับพี่น้องกินข้าวกินปลาเด้อครับผม ครับยังไงก็ขอให้
บ่มีปลาหรอกครับมีแต่เนื้ออยู่นี่
โชคดีเด้อครับผม
<laughs>
<laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เอา
สวัสดีครับ
ไปเบิ่งให้เพิ่นได้เด้อค่ะเพิ่นไปใส่กบเพิ่นไปเก็บเห็ดกรีดยางค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิกินให้เบิ่ง สวัสดีค่ะ
กลับเลยครับพี่น้องครับผมบัดนี้ กินข้าวแรงแล้ว ครับ เอาอย่าลืมเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขครับผม บนอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะครับ ไปกลับเมียนอนบัดนี้ครับ เอาครับพี่น้องครับผม มาแล้วถึงบ้านแล้ว กินข้าว แรงครับพี่น้องกินข้าวแรงเฮียนใหญ่ครับ
จอดนี่ก็ได้ครับ